นิทานเรื่อง น้องอุ่นไม่ชอบกินผัก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านแสนสุข มีเด็กชายวัย6 ขวบคนหนึ่ง ชื่อว่าน้องอุ่น น้องอุ่นเป็นเด็กที่ร่าเริง แจ่มใส และชอบเล่นฟุตบอลเป็นชีวิตจิตใจ แต่น้องอุ่นมีความลับอยู่อย่างหนึ่ง ที่ทำให้คุณแม่ต้องกุมขมับทุกวัน นั่นก็คือ น้องอุ่นเกลียดผักเข้าไส้เลยล่ะครับ ทุกครั้งที่ถึงมื้อเย็น บนโต๊ะอาหารจะเต็มไปด้วยของอร่อย ทั้งไก่ทอดสีเหลืองทอง หมูหวานฉ่ำซอส และแกงจืดเต้าหู้ที่มีแครอทสีส้ม และผักกาดขาวสีเขียวลอยอยู่ อุ่นกินข้าวเยอะๆนะครับลูก จะได้โตไวๆ คุณแม่บอกพร้อมตักแกงจืดใส่จานของน้องอุ่น แต่น้องอุ่นจะทำหน้าเหมือนเห็นปีศาจ เขารีบใช้ช้อนเขี่ยแครอทและผักกาดขาวออกไปไว้ที่ขอบจานอย่างรวดเร็ว ราวกับเป็นนินจา อุ่นไม่กินผักครับแม่ มันเหม็นเขียว มันไม่อร่อย อุ่นจะกินแต่หมูทอด น้องอุ่นกินแต่เนื้อสัตว์ กินแต่แป้ง และปิดท้ายด้วยขนมหวาน โดยไม่แตะต้องผักแม้แต่ชิ้นเดียว เป็นแบบนี้วันแล้ววันเล่า จนกระทั่ง เช้าวันเสาร์ที่สดใส ซึ่งควรจะเป็นวันที่น้องอุ่นได้ออกไปวิ่งเล่นเตะบอลกับเพื่อนๆ แต่ทว่า โอ๊ยแม่จ๋า อุ่นปวดท้อง เสียงร้องครวญครางดังออกมาจากห้องน้ำ น้องอุ่นนั่งอยู่บนโถส้วม หน้าดำหน้าแดง เหงื่อเม็ดโป้งผุดขึ้นเต็มหน้าผาก เขานั่งเบ่งอยู่นานสองนาน แต่มันก็ไม่ออกสักที ท้องของน้องอุ่นแข็งเป๊ก เหมือนมีก้อนหินอยู่ข้างใน คุณแม่รีบเดินมาที่หน้าประตูห้องน้ำ น้องอุ่น เป็นยังไงบ้างลูก อึไม่ออกเหรอครับ ไม่ออกครับแม่ มันแข็งมาก อุ่นเจ็บก้นไปหมดแล้ว ฮือฮือ น้องอุ่นเริ่มร้องไห้ เพราะนอกจากจะปวดท้องแล้ว เขายังรู้สึกอึดอัด ตัวหนัก และไม่มีแรงจะลุกไปไหนเลย หลังจากผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมง น้องอุ่นเดินออกมาจากห้องน้ำด้วยสภาพหมดเรี่ยวแรง เขาเดินคอตกไปนอนแผ่บนโซฟา ไม่ร่าเริงเหมือนทุกวัน คุณแม่เดินเข้ามานั่งข้างๆ ลูบหัวน้องอุ่นเบาๆ แล้วพูดขึ้นว่า น้องอุ่นรู้ไหมครับ ว่าวันนี้หนูถึงเจ็บตัวและไม่มีแรงไปเตะบอล น้องอุ่นส่ายหน้า ไม่รู้ครับ สงสัยอุ่นป่วยแน่ๆเลย คุณแม่ยิ้มอ่อนโยน แล้วเริ่มเล่านิทานเปรียบเทียบให้น้องอุ่นฟัง ในท้องของน้องอุ่นเนี่ย เปรียบเหมือนโรงงานผลิตพลังงานนะลูก เวลาหนูกินไก่ทอด กินขนมเข้าไป มันก็เหมือนเราเอาสิ่งของไปกองไว้ในโรงงาน ของพวกนี้ให้พลังงานก็จริง แต่มันมีความเหนียวหนึบ ถ้ากินเข้าไปเยอะๆ แล้วไม่มีคนมาทำความสะอาด มันก็จะเกาะติดกันแน่น จนกลายเป็นก้อนขยะแข็งๆ อุดตันทางออก น้องอุ่นตาโต โห แล้วทำยังไงให้มันไม่อุดตันล่ะครับ นี่แหละคือหน้าที่ของขบวนการผักพิทักษ์พุงไงล่ะจ๊ะ คุณแม่ชี้ไปที่ตะกร้าผักในครัว ผักทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นผักบุ้ง แครอทหรือคะน้า พวกเขามีอาวุธวิเศษที่เรียกว่า ใยอาหารหรือไฟเบอร์ ไฟเบอร์คืออะไรครับแม่ ไฟเบอร์ก็เหมือนไม้กวาดวิเศษครับลูก คุณแม่ทำท่ากวาดมือ เมื่อน้องอุ่นกินผักเข้าไป ไฟเบอร์พวกนี้จะไม่ถูกย่อย แต่มันจะพองตัวขึ้น แล้วทำหน้าที่เป็นไม้กวาด คอยกวาดก้อนอาหารแข็งๆ กวาดคราบมันๆในลำไส้ของลูก ให้ไหลลื่นลงมา แล้วก็พรวด ออกมาเป็นอึที่นิ่มนวล ไม่เจ็บก้น แถมยังกวาดเชื้อโรคไม่ดีออกไปทิ้งด้วยนะ น้องอุ่นเริ่มเห็นภาพ เพราะอุ่นไม่ยอมกินไม้กวาดเข้าไป ขยะเลยเต็มท้องอุ่นเลย ถูกต้องจ้ะ และนอกจากเรื่องขับถ่ายแล้ว ผักยังมีโทษและประโยชน์อีกเยอะเลยนะ คุณแม่ยกนิ้วขึ้นมานับ ข้อแรก ถ้าไม่กินผัก ร่างกายจะขาดวิตามิน ผิวของลูกจะแห้ง เลือดกำเดาจะไหลง่าย แล้วก็จะเป็นหวัดบ่อย เพื่อนๆไปเตะบอลกัน แต่น้องอุ่นต้องนอนซมเพราะป่วยง่ายกว่าคนอื่น ข้อ 2 ประโยชน์ของการกินผัก นอกจากจะมีไม้กวาดวิเศษแล้ว ผักสีส้มอย่างแครอทมีวิตามิน A ช่วยให้ตาหวาน มองเห็นชัดแจ๋วในสนามบอล ผักใบเขียวช่วยสร้างเกราะคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรง เหมือนน้องอุ่นใส่ชุดเกราะซูเปอร์ฮีโร่เลยนะ น้องอุ่นมองพุงป่องๆของตัวเอง แล้วนึกถึงความเจ็บปวดเมื่อกี้ เขาไม่อยากเป็นเด็กขี้โรคที่อดไปเตะบอล แม่ครับ เย็นนี้อุ่นอยากได้ไม้กวาดวิเศษครับ อุ่นอยากให้พี่แครอทมาช่วยกวาดท้องอุ่น คุณแม่ยิ้มกว้าง ได้เลยจ้ะ เดี๋ยวแม่จะทำเมนูพิเศษให้ มื้อเย็นวันนั้น คุณแม่ทำข้าวผัดสายรุ้ง จานใหญ่ ข้าวสวยร้อนๆผัดกับไข่ ใส่แครอทหั่นเต๋าเล็กๆ ข้าวโพดสีหวานมัน และถั่วลันเตาสีเขียว ดูน่ากินเหมือนอัญมณี น้องอุ่นมองจานข้าว สูดหายใจลึกๆ แล้วตักคำโตเข้าปาก เคี้ยวเคี้ยว กรุบกรุบ เอ๊ะ น้องอุ่นอุทาน มันหวานครับแม่ แครอทมันหวาน ข้าวโพดก็กรอบ ไม่เห็นเหม็นเขียวเหมือนที่คิดเลย เห็นไหมล่ะ เพราะผักสดๆ ถ้าทำถูกวิธีมันจะอร่อยมาก น้องอุ่นกินข้าวผัดสายรุ้งจนหมดเกลี้ยงจาน และคืนนั้นเขาก็นอนหลับสบาย เช้าวันรุ่งขึ้น น้องอุ่นเข้าห้องน้ำอีกครั้ง แต่คราวนี้ทุกอย่างผ่านไปอย่างราบรื่น มาครับ ไม้กวาดวิเศษทำนานแล้ว อุ่นสบายท้องมากเลย น้องอุ่นตะโกนออกมาจากห้องน้ำด้วยความดีใจ วันนั้นน้องอุ่นวิ่งลงสนามฟุตบอลด้วยความมั่นใจ เขารู้สึกตัวเบา วิ่งเร็วกว่าเดิม และไม่เหนื่อยง่าย เพื่อนๆต่างก็พากันชมว่า วันนี้น้องอุ่นฟอร์มดีมาก ตั้งแต่นั้นมา น้องอุ่นก็ไม่เขี่ยผักทิ้งอีกเลย เขาเรียนรู้ที่จะกินผักหลากหลายสี เพื่อสะสมอาวุธวิเศษไว้ในร่างกาย ให้เขาเติบโตเป็นเด็กที่แข็งแกร่ง ขับถ่ายดี และมีความสุขที่สุดในหมู่บ้าน ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ เด็กๆ ครับ การกินผักอาจจะดูยากในตอนแรกสำหรับบางคน แต่ร่างกายของเราต้องการเพื่อนแท้อย่างผักผลไม้เสมอ ผักคือไม้กวาดวิเศษ ไฟเบอร์ ช่วยกวาดลำไส้ให้สะอาด ขับถ่ายง่าย ไม่ท้องผูก ไม่เจ็บก้น ผักคือเกราะป้องกันโรค วิตามิน ช่วยให้เราไม่ป่วยง่าย ผิวพรรณสดใส และร่างกายแข็งแรง การไม่กินผักจะทำให้ของเสียสะสมในร่างกาย ป่วยง่าย และไม่มีแรงไปเล่นสนุก
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้น้องอุ่นด้วยนะครับ